สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Magic Tarot by Kitty นะคะ วันนี้เราจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงกันเนาะในราศีพฤศจิกนะคะลัคนาพฤศจิกเนาะใน ช่วงวันที่ 16 ถึง 30 เมษายน 2568 นี้นะคะ มาดูกันนะคะ ช่วง ปักหลังเนาะ ของเดือนเมษายนนะคะกำลังจะมีเรื่องใดสิ่งใดเกิดขึ้นกับคุณคนที่เกิดราศีพฤศจิกโหใบแรก ออกมาแล้วนะคะ10เหรียญนะคะ10เหรียญเป็นลักษณะของเงิน การมีทรัพย์ การมีโชค การจะได้ทรัพย์สินที่ดินมรดก เงินที่มาจากครอบครัว เงินที่มาจากบรรพบุรุษ หรืออยากจะซื้ออสังหาริมทรัพย์ อยากซื้อที่ดินเป็นของตนเองช่วงนี้มีเกณฑ์จะได้นะคะ บอกขายที่ดินเอาไว้ อยากขายที่ดินมานานแล้ว มีเกณฑ์จะขายได้ มีเกณฑ์จะได้ทรัพย์ก้อนใหญ่ มีเกณฑ์จะร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีช่วงนี้นะคะ ราศีพฤศจิกนะลัคนาพฤศจิกนะคะ การอ่านคลิปแบบนี้เป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ เราไม่ได้เจาะจงคนใดคนหนึ่งนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเนอะบางคนอาจจะตรงทุกเรื่อง บางคนอาจจะตรงเป็นบางเรื่องนะคะ ใครอ่านแล้วตรงดูแล้วคิดว่าใช่ก็ถือว่าเรามีพลังงานตรงกัน เราจูนกันติดแล้วเนอะมา ดูกันต่อนะคะ ราศีพฤศจิกลัคนาพฤศจิกในช่วง 16 ถึง 30 เมษายนนี้เนอะใบแรกตัวตนของคุณก็เป็นคนร่ำรวยมีเงินมีทองมีทรัพย์มากนะคะ ดูกันต่อ3เหรียญโอ้โหมีแต่ไพ่เหรียญขึ้นมาทั้งนั้นเลยไพ่ของการเงินไพ่ของความมั่งคั่งความร่ำรวยเนอะใบที่2ของคุณเป็น Three of Pentacles การมีหุ้นส่วน การมีเพื่อนร่วมหุ้น คนร่วมทุน เอาเงินไปลงทุนทำกิจการค้าขาย หรือทำกิจการอะไรร่วมกันกับเพื่อนนะคะ อยากลงทุน อยากทำอะไรที่มัน เป็นลักษณะของการว่าจ้าง การจ้างงานก็ได้เนอะหรือเป็นลักษณะของการร่วมหุ้นร่วมทุนนะคะ หรือใครรอในเรื่องของการเซ็นสัญญา เอกสาร การติดต่อ การธนาคาร การอนุมัตินะเงินกู้นะคะ มีเกณฑ์ที่กำลังจะได้นะคะ มีเกณฑ์กำลังจะได้ <coughs> เป็นเงินก้อนใหญ่ด้วยนะคะ ใครที่ยื่นกู้เอาไว้นะคะ มีเกณฑ์จะได้รับเงินในช่วงนี้นะคะJudgment ใบนี้มันจะเป็นลักษณะของสายมูหน่อยเนอะเป็นลักษณะของ การกระทำเนอะทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วทำมากได้มากทำน้อยได้น้อย การเงินก็ถ้าเราลงทุนลงแรงทำอย่างต่อเนื่องเราผลประโยชน์ก็จะได้กลับมามากนะคะ มันเป็นลักษณะของ บุญกุศลที่เราทำเจ้ากรรมนายเวรเขารับรู้เขารับทราบเป็นเหมือนแบบเทวดาเป่าแตรคอยบอก ให้เจ้ากรรมนายเวรได้รับบุญที่เราทำนะคะในช่วงนี้ใครทำบุญใครเข้าวัดทำบุญนะช่วงสงกรานต์นี้นะคะแผ่เมตตาอุทิศบุญกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรเยอะๆนะคะเนาะแล้วทุกอย่างมันกำลังจะหลุดพ้นเหมือนชีวิตของคุณกำลังจะพลิกฟื้นไปในทางที่ดีขึ้นหลังจากนี้นะคะในเรื่องของการเงินมีเกณฑ์ที่กำลังจะได้เงินที่มาจากเงินมรดกเงินทรัพย์สินเงินเก่าเงินจากบรรพบุรุษนะคะ ดูต่อเนอะ คือมันเป็นลักษณะของสิ่งที่คุณเคยทำมาจากในอดีตอ่ะ มันเป็นลักษณะของถ้าทำดี ผลบุญนั้นสิ่งดีนั้นก็จะส่งผลหาคุณในช่วงนี้แต่ถ้าคุณทำไม่ดีนะคะคุณเคยทำเวรทำกรรมทำบาปอะไรไว้ผลบุญนั้นก็จะสนองหาคุณเช่นกันนะคะ ดูกันต่อนะ King of Swords King of Swords เป็นลักษณะของคนข้างตัว ตกตำแหน่งเขาเรียกว่าอะไร คนใกล้ชิด สามี แฟนคนรู้จักคนรู้ใจคนสนิทเนาะเป็นคนมียศมีตำแหน่งเนาะเป็นคนค่อนข้างเข้มงวด วางแผนจัดการบริหารเก่งหรืออีกในหนึ่งช่วงนี้คุณอาจจะโดนเจ้านายเพ่งเล็ง ดูผลงานคอยตรวจสอบเพราะฉะนั้นทำอะไรช่วงนี้ให้รอบคอบ ไพ่ดาบมันหมายถึงอุปสรรคหมายถึงปัญหาปัญหาชิ้นใหญ่ๆปัญหา อะไรเรียกว่าปัญหาใหญ่ๆกำลังจะเข้ามาหาคุณแต่ว่าคุณจะสามารถฝ่าฟันมันไปได้จะมีคนหยิบยื่นโอกาสหยิบยื่นมือเข้ามาช่วยคุณในเรื่องของการฝ่าฟันอุปสรรคและปัญหาเนาะ เพราะว่า King of Swords เขาเป็นลักษณะของคนที่เด็ดขาดฉลาดชัดเจนนะคะอุปสรรคปัญหาอะไรก็แล้วแต่คุณจะสามารถฝ่าฟันมันไปได้นะคะหรืออาจจะมีคนในเครื่องแบบเนี่ยคนนี้เขาเป็นคนมียศมีตำแหน่งเป็นระดับนายพันนายพลยศใหญ่ๆเนี่ย หรือข้าราชการยศใหญ่ๆเนี่ยจะเข้ามาช่วยตัดสินปัญหาที่เกิดขึ้นให้มันลุล่วงไปด้วยดีได้นะคะ มา10ถ้วยนะคะความรักความอุดมสมบูรณ์นะคะความสุขการได้มีเนี่ยมีทั้ง10เหรียญมีทั้ง10ถ้วยเลยคุณมีความสุขอยู่กับครอบครัวอยู่กับความอุดมสมบูรณ์ในภายในใจภายในความสุขภายในครอบครัวของคุณน่ะคุณได้อยู่พร้อมกันพ่อแม่ลูกหลานพี่น้องปู่ย่าตายายสัตว์เลี้ยงนะคะมีความสุขมีความอุดมสมบูรณ์ดีนะคะ ดูกันต่อนะ คือตรงนี้มันเป็นลักษณะของสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาตลอดกับสำหรับคุณนะคุณเป็นคนที่ครอบครัวอบอุ่นแล้วก็คอย support คุณนะคะ ทั้งด้านจิตใจแล้วก็ในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองเนาะในเรื่องของการแต่งงานการมีครอบครัวการมีความสุขนะคะ10ถ้วยเนาะมาดูกันต่อ 6ดาบนะคะ6ดาบเป็นลักษณะของการเดินทางเดินทางออกจากที่เดิมเดินทางออกจากจุดเดิมการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายออกจากที่เดิมที่ที่อยู่แล้วไม่สบายใจอยู่แล้วไม่ตอบโจทย์อยู่แล้วมีปัญหาดาบหมายถึงปัญหาใช่ไหมแต่อันนี้มันเป็นลักษณะของการเดินทางที่คุณพกพาเอาปัญหาเดิมกลับแบบออกมาด้วยนะคะปัญหามันยังไม่ได้ถูกแก้เพราะฉะนั้นถ้าใครเป็นหนี้อยู่อย่าสร้างหนี้เพิ่มอย่าสร้างปัญหาเพิ่มแล้วเดี๋ยวทุกๆอย่าง เวลามันจะช่วยทำให้ทุกปัญหามันคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะช่วงนี้อาจมีเกณฑ์เดินทางที่เกี่ยวกับทางน้ำนะคะเดินทางไกลนะคะยกย้ายหรือเปลี่ยนแปลงก็ได้นะคะ The High Priestess The High Priestess เป็นไพ่นักบวชหญิงนะคะเป็นไพ่ของคนที่มี Sixth Sense มีสัมผัสมี sense ช่วงนี้ sense แรง sense แม่นให้ทำอะไรให้เชื่อ sense ของตนเองนะคะคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะมีเสน่ห์กับคนรอบข้างมีเสน่ห์ทางวาจา พูดแล้วคนเชื่อถือ และเป็นคนที่มักจะมีคนมาขอคำแนะนำขอคำปรึกษากับคุณอยู่ตลอดเวลานะคะ ทำงานอะไรที่เกี่ยวข้องกับตัวเลขเนี่ย ตรวจสอบบัญชีการเงินแบบนี้คุณจะทำได้ดีเนาะหรือทำงานอะไรที่เกี่ยวข้องกับการให้คำปรึกษาในนักจิตวิทยาเนี่ยก็จะทำได้ดีนะคะช่วงนี้อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเนะเพราะลักษณะของ High Priestess คือคนที่มีหยินและหยางในคนเดียวกันนะคะบางทีก็อารมณ์ดิ่งดาวเนะบางทีก็อารมณ์ ดีดีประมาณนี้นะช่วงนี้ที่จะช่วยมาเหมือนขัดเกลาหรือทำให้ เกิดสมาธิเกิดสตินะที่ดีก็คือการสวดมนต์การนั่งสมาธิเนาะเพราะใบนี้เขาเป็นนักบวชหญิงนะคะช่วงนี้บางคนอาจจะเขาเรียกว่าพออารมณ์ไม่ดีอารมณ์ขุ่นมัวก็อาจจะใช้วิธีช็อปบำบัดนะช็อปเพื่อผ่อนคลายก็ดีนะคะก็ดีก็มันไม่ได้เหนือบ่ากว่าแรงเนาะแต่ถ้าเป็นในเรื่องของ <coughs> ความรักเนาะ The High Priestess มันเป็นลักษณะความรักที่ไม่เปิดเผยความรักที่อาจจะเป็นลักษณะของคนที่เคยเป็นเพื่อนกันมาก่อนช่วง เขาเรียกว่าอะไรสานสัมพันธ์พัฒนามาจนกลายเป็นความรักแต่ก็ให้ดูให้รอบคอบเนอะเพราะมันเป็นไพ่หมายเลข2นะคะ ช่วงนี้ให้ระมัดระวังสุขภาพที่เกี่ยวข้องกับภูมิแพ้ แพ้ฝุ่นแพ้อากาศ เป็นหวัดน้ำมูกไหลหรือผดผื่นคันนะคะช่วงนี้เนาะ ดูกันต่อนะ 5คทานะคะ5คทาเป็นลักษณะของการ มีอารมณ์ถกเถียงวุ่นวายคนเยอะเรื่องเยอะอุปสรรคเยอะเนอะ เขาเรียกว่าบางทีอาจจะมาจากเอกสารจากงานที่ทำอยู่นะคะหรืออาจจะเป็นในลักษณะของคนที่สร้างความวุ่นวายในที่ทำงานหรือในเรื่องของงานเพราะมันเป็นไพ่ไม้เนอะไพ่ไม้เป็นลักษณะของงานนะคะเอกสารนะคะเอกสารอะไรตกหล่นเอกสารไม่ครบเนาะเพราะฉะนั้นอันนี้ที่ไพ่เตือนเนาะให้เรารู้ก่อนเพื่อเตรียมตัวรับมือเนาะจะทำงานทำเอกสารหรือ เซ็นเอกสารสัญญาอะไรก็แล้วแต่ให้ละเอียดให้รอบคอบเอกสารอย่าตกหล่นนะคะมันเป็นลักษณะของการตกหล่นหรือการ เตรียมเอกสารไม่ครบอะไรประมาณนี้นะคะThe Moon The Moon เป็นลักษณะของคนที่มีลางสังหรณ์ เนาะ มี sixth sense อ่ะเนี่ยคุณเป็นคน sense แรงเป็นคน sense แม่นนะช่วงนี้นะคะหรือ The Moon เป็นลักษณะของ เจ้าที่เจ้าทางก็ได้ช่วงนี้ทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เจ้าที่เจ้าทางไม่ว่าจะเป็นที่ทำงานหรือที่บ้านนะคะ หรือช่วงนี้เป็นลักษณะของคนที่วิตกกังวลคิดมากมีความกังวลที่มันซ่อนอยู่ภายในใจลึกๆนะคะมันเหมือนมันผุดขึ้นมาให้คิดในช่วงนี้นะคะมีเรื่องให้คิดมีเรื่องให้กังวลนะคะหรืออาจจะเป็นในลักษณะของคนที่ทำงานช่วงกลางคืนนะคะเป็นลักษณะ The Moon เนาะอะไรที่มันมาในช่วงกลางคืนไม่ว่าจะเป็นความคิดหรือเราเป็นคนมีเซนส์เนอะอาจจะเห็นอะไรในช่วงกลางคืนเซนส์แรงนะคุณนะเซนส์แรงเซนส์แม่นด้วย แล้วก็เป็นคนชอบเห็นอะไร อะไรแปลกๆอ่ะ ขออีกใบหนึ่งราศีพฤศจิกลัคนาพฤศจิกนะคะ มาThe Empress นะคะไพ่จบคุณสวยมาก The Empress เนอะเป็นลักษณะของคนที่มีความเป็นแม่สูงช่วงนี้ใครแต่งงานใครมีลูกใครแต่งงานแล้วอยากมีลูกอยากมีบุตรจะได้มีนะคะเป็นลักษณะของคนที่ ต้องพักผ่อนดูแลตนเองเยอะๆแล้วคุณจะได้มีลูกมีบุตรสมใจเนอะ The Empress เนอะเป็นลักษณะของราชินีมีกินมีใช้เหลือกินเหลือเก็บในเรื่องของการเงิน ถ้าเป็นในเรื่องของการงานเป็นลักษณะการเติบโตความก้าวหน้าการได้เลื่อนขั้นการได้เลื่อนตำแหน่งการมีคนรักมีผู้ใหญ่รักผู้ใหญ่เมตตาโดยเฉพาะผู้ใหญ่ในที่ที่เป็นผู้หญิงหรืออาจจะเป็นในลักษณะของแม่แม่ให้คำปรึกษาให้คำเลี้ยงดู ดูแลเอาอกเอาใจนะคะหรือตัวคุณเองอ่ะเป็นคนที่มีลักษณะของคนที่มีความเป็นแม่สูงชอบช่วยเหลือคนอื่นแล้วก็คิดถึงคนอื่นก่อนตนเองเสมอนะคะเป็นคนที่มีความเมตตาสูงแล้วก็มีความสุขเนาะ The Empress เป็นลักษณะของดาวศุกร์เนาะเป็นลักษณะของความสุขความอุดมสมบูรณ์ที่จะเข้ามาหาคุณในช่วงนี้นะคะช่วง 16 ถึง 30 หรือวันที่คุณเข้ามาเปิดดูคลิปนี่แหละนะคะการงานดีการเงินดีนะคะนั่งอยู่บนกองเงินกองทองนะคะอุดมสมบูรณ์มีความสุขและมีคู่ครองที่ดีนะคะมีคู่ครองที่ดีมีความรักที่ดีได้เจอกับคู่ครองที่ เขาเรียกว่าสมบูรณ์แบบนะคะมีลูกที่เพียบพร้อมนะคะโอเคนะคะราศีพฤศจิกลัคนาพฤศจิกเราอ่านให้ประมาณนี้เนาะขอให้ทุกคนมีความสุขสำเร็จสมหวังทุกประการนะคะอะไรที่เป็นปัญหาในเรื่องของความขัดแย้งก็ให้ระมัดระวังอารมณ์ของตนเองแล้วมันมีเกณฑ์ที่กำลังจะถกเถียงวุ่นวายหรือขัดแย้งมันเป็นเหมือนวิบากกรรมที่เราจะต้องเจอนะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ทำบุญแล้วก็แผ่เมตตาให้กับ เจ้ากรรมนายเวรเนอะเพราะว่าเจ้ากรรมนายเวรของคุณมันอาจจะมาในเรื่องของงานในเรื่องของคนที่วุ่นวายในเรื่องของงานเนี่ยมันเชื่อมกันอยู่เนาะเพราะฉะนั้นก็แผ่เมตตาให้เขาเยอะๆนะคะรู้ว่าใครที่ไม่ค่อยจะโอเคกับเราในเรื่องของงานแผ่เมตตาแล้วเดี๋ยวเขาจะดีขึ้นนะคะวันนี้เราอ่านให้ประมาณนี้นะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะทุกคนทุกท่านที่ยังรอและขอบคุณทุกคอมเมนต์น่ารักที่ส่งมาเป็นขวัญเป็นกำลังใจขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กับช่อง Magic Tarot by Kitty ด้วยนะคะใครอยากอ่านไพ่ดูดวงกับเราติดต่อได้ที่ ID Line นะคะหรือใครอยากขอบคุณเรา ดูแล้วชอบใจดูแล้วถูกใจอยากขอบคุณก็กดปุ่ม Super Thanks หรือโอนเงินได้ที่รายละเอียดที่อยู่ใต้คลิปนะคะวันนี้เราลาไปก่อน Magic Tarot by Kitty ค่ะ